คุณก็อยู่กับรายการโจแบ็กสี่สี่เก้า
ไม่ไม่ไม่สวัสดีเลยทั้งนั้นอ่ะไม่สวัสดีอะไรทั้งนั้นไม่ไม่ไม่
ไอ้เหี้ยมันขยะจังวะเอิร์ธ
สสวัสดีเลยไม่ไม่
แม่ง
ไม่แปลด้วยเพราะกูแปลไม่ได้
ไม่ต้องแปลหรอกขยะเนี่ย
อ๋ออ๋อ โอ้เราก็เอาเลย เออกูหวีกูหวีผมรออะไรเงี้ย
ข้าม
มึงดูมันโดนต่อยอ่ะ
โอ้โห
นี่
โอ้โอ้โอ้
มึงคิดมันตายไหมกูว่าตายเถอะ ชิโอ กระป๋องแมนนี่อ่ะ
เฮ้ย ใส่เซนโลโฟล โอ้โห
มึงดูมึงดูความหัวเกณฑ์ตัวเองกับปังกระป๋องของนี่เลย
ไอ้เฮียนี่แค่กระป๋องเดียวแล้วเนี่ย มันก็เกินไป
เออ โคตรเวอร์ เฮดบาร์ด้วย
Super excellent
Japanese commercials. Easiest money you'll ever make.
แปลแปลเอิร์ธแปล
Grand larceny is right up there.
ไม่ไม่ไม่
You ready for this?
No worries.
ขอร้องเอิร์ธ
ไม่ต้องกังวล
I do my own stuff.
กูมีสตาฟส่วนตัวอยู่แล้ว
Hey, you're just a ride along, man. So don't get all Hong Kong style in there.
I am a method actor.
ประมาณว่ามันเป็นนัก แสดงไอ้เหี้ย
I play a saint with any degree of emotional truth. I gotta make it real.
อันนี้ใส่เครื่องดักอันนี้ใส่เครื่องดักเสียงไม่ใครรู้
Trust me, Burke. It'll be real.
เชื่อกูเบิร์กมันจะเป็นเรื่องมันจะ เป็นของจริงแล้ว
You're robbing a bank dressed like yourselves.
มันจะปล้นธนาคารด้วยชื่อมึงเนี่ย เอ
Who doesn't want to be Johnny Gat?
อ ไม่อยากเป็นจอห์นนี่แกตได้ไงวะ โอ้กูชอบมาก
Postmodernism.
I'm cool with the Saints movie, but do we really gotta drag this asshole actor around?
Cut Josh some slack. He's just researching his part.
Yeah, I hope he signed a waiver.
All right, people.
เอาล่ะทุกคน
Nobody moves! Nobody dies!
ไม่มีใครอยากไม่มีใครตายนะเว้ย เบิร์ก
Jokes is mine. Can we, uh, can we go again?
เชี่ยคนนี้คนตีใช่ไหมเลยมึงรู้งานนะ
You all know the drill. Can I get a picture with the boss?
Say sleaze.
เชี่ยถ่ายรูปด้วยก็เที่ยเลย
Hey,
<laughs> มึง เอาปืนจ่อคนแก่
don't be a dick.
คืออะไรวะ
Do you call yourself gangbangers?
บอกให้ต่อแถวโอ้ย
Be all up in their shit like...
เอาเอา
โอ้ ไม่ใช่มาสู้อ่ะ
โอ้
Oh, that's different.
โอ้ยมันแตกต่างนะไป
You got a plan or we just shooting all these?
มึงมีแผนใช่ไหมแล้วก็ยิงหรือว่าจะยิงพวกแค่นี้
Works for me.
นั่นแหละแผนกูเอองั้นทำพวกกูแล้วกันนี่ ใครแคร์วะไป
ได้เวลา อืมกราดกราด อืมกราด
เชี่ยอะไร
ไอเอิร์ธอย่ายิงเพื่อน
กู ยังไม่ทันได้ยิงเลยก็ถือหมัดอยู่
เร็วเร็วเร็ว
ถือหมัดว่ากันอ่ะกูกำหมัดอยู่
Hey, hey, do these look like scripts to you?
All right, people, let's find that vault. That's right, you fuckers! We're coming for you!
เฮ้ยมันเป็นอะไรของมันวะ
โอ้มันโง่จริงๆเว้ย
Burke, let's keep moving.
ไอเอิร์ธมึงกลัวเขาบ้างดิมึงก็วิ่งใส่อย่างเดียวเลย
นี่ นี่ไง ขอเล่นหน่อย
Listen, all that matters is the vault. Let's find that.
โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรเลยพวกมึงอะ
ขอ ขอเล่นหน่อย
นี่ไงเตะขาหักไปเลย
Don't use fucking shotguns.
ไม่สนไม่สนคนบริสุทธิ์เหี้ยอะไรเป็นเป้ายิงเละหมดอะ
ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย
นี่ไง
Military grade hardware.
ไม่ต้องกด อะไรนะวิ่งวิ่งใส่แล้วกดอะไรนะเอิร์ธ
Who the hell are we robbing?
กดคลิกซ้ายคลิกคลิกขวาก็ได้ แล้วเว้ย โอ้กูหายใจไม่ได้โง่จริง
No way we're cracking this thing.
จะ เอาไอ้เคี้ยนี้ยังไงดีเนี่ยมีแผนนี้ไหม
Ready for plan B? Josh, get over here.
เอาไม่ได้เลย
Got the tools right here, Holmes.
เอ๊ะ นี่เครื่องมืออยู่นี่เพื่อน
So, uh, what's plan B?
แล้วแผน B คืออะไรเจาะเหรอ
Fuck no.
เออไม่อะระเบิด
What?
เปิดเลยฮะ
Not cool, man.
ไม่ดีมั้งเพื่อน
Time to get to work.
ในเวลาทำงานแล้วสิ ไม่เจาะแต่ทำลายเลยไง
We'll need to set those
โอ้
ระเบิดเนี่ย
vault.
<laughs> not cool man
Hey, I think
เฮ้ยโฆษณาเส้น
Oh my god, you're the Saints! You have to sign this for me!
Anything for a fan.
อย่าอย่าทำอะไรคนเซ็นกู
<laughs>
Don't be starstruck. Very approachable.
เอาแฟนคลับกู
Want me to uh, sign your breasts?
ถามว่าเฮียอะไรถามเลยดิ
No, that's all right.
คนดังไงจะยิงกูทำไมวะ เย้ยระเบิด
โอ้
Let's get the chopper and lift this baby out of here.
เอาฮอมาแล้วก็ยกนี่ไปเฮ้ยเพื่อนกูเรียกฮอให้กูเจอทางเปิดวาล์วแล้วเฮ้ยจะเต็ม
Hey guys, off the helicopter.
ไอ้เฮียนี่มึงไส้ศึกเหรอไอ้สัตว์
Are you trying to get us all jail time?
ไอ้มึงอยากให้กูเข้าคุกกันหรือไงวะ
What?
ไม่ไม่ไม่กูไม่ทำแบบนั้นเพื่อน
Bitch.
อะไรเหี้ย
Do I have to go after him?
ตามมันไปไหม
Got it, he'll be fine.
เฮ้ยหรือแม่ไปเถอะ โอ้โหเซฟซอนตรงนั้น
Come. You think you can stop us?
แฟดขี้อะไรแฟดอะไรอืม อะไรอ่ะแฟดอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยปืนมึงไม่รู้จักคำว่าใช้ปืนหรือ ฮะไอ้เหี้ยนี่บัตรมวยอย่างเดียวเลย
<laughs> ปืนนี้อะไรอ่ะ
ขอร้องละ
ไหน ไหนปัญหาอะไร
I'm gonna kill Burke
กิ้งก็เท่อะไอ้สัส
Oh, I thought you two really had something there.
Oh, don't even go there.
Hey, just saying.
กูเล่นเป็นสเก็ตบอร์ดเลยเหี้ย อืม ยิงปืนทำไม
โอ้โห
อืม
ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวตรงข้างล่างนี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย
อืม
เนี่ยกับเวทีมวยป้ามาตั้งอยู่ด้านหน้ากูเลย
อืม ยิงปืนเชี่ยอะไร อืม กูกิ้งกูกิ้ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยข้างล่างกูปล่อยให้มึงแล้วกันกูกูปวดห่วงแล้วอ่ะจริงๆนะข้างล่างอ่ะ
อืม อืม อืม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 
ไอ้เอิร์ธมันยิงกูมันยิงกู
ไหนใครอีกไหม มึงกูเตะอยู่โอ๊ยโอ๊ยเฮียโล ขอโล่หน่อย
เนี่ยตอนกดตอนมันระเบิดมึงไม่เข้าไปยิงมันอ่ะเอ้า
ขอโล่หน่อย ไอ้กูกูได้โล่แล้ว
เฮ้ยจะตายเอิร์ธไอ้เอิร์ธ
กูปัดอยู่กูปัดอยู่
เหี้ยมึงก็จะตายไอ้สัตว์
โอ๊ยโอ๊ยวูบวูบวูบเหนื่อยเหนื่อย
เอ้า โอ้โห
หลบก่อนหลบก่อน
โอ้โหเหี้ยอะไรเลื่อนเนี่ย
กูอะไรอ่ะอ้าวเฮ้ยอันเนี้ยต้องใช้ปืนแล้วเว้ย
มึงต่อยมันดิเอิร์ธวิ่งไปเกาะหลังคอหลังคอมันดิไรเดนอะ
เฮ้ยอย่าทำได้กูทำไปแล้วเว้ย
เซนโลอ่ะเอิร์ธ
มาแล้ว
แล้วเป็นภาคภาคภาคใหม่นี่คือกระโดดเกาะไปแล้วใช่ปะ
เออกูไอ้นี่ไปแล้วกูกระโดดเหยียบเลยเว้ย เฮ้ยโอ้ นี่
Go, go, go!
ไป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  เฮ้ยมึงยิงดิ
Stay with the vault.
บอกเลยกระสุนไม่จำกัดอย่างเงี้ยกูยิงแบบกดไม่ปล่อยเลยอะ
ไอ้เหี้ยเลเซอร์แม่งทะลุตึกไอ้เหี้ยกูยังไม่ทันเห็นเลยตัวแม่งเลเซอร์ทะลุตึกไอ้เหี้ย
มันเกมมึงอย่าเอาอะไรเกมสมัยนี้วะฮะ
กี่ปีที่แล้วไม่รู้ว่าเป็นสิบปีแล้วมั้งตอนนี้ภาค
เออ
remaster เลยนะ
ตั้งแต่กูอยู่แบบเอ้ยอันนี้เราเล่นมี remaster เหรอ
แต่ ไม่เราเล่นธรรมดาแต่ remaster แม่งแพงไอ้เหี้ยพี่ทำ
remaster มันภาพสวยขึ้นหรืออะไรวะ
โอ้แม่งภาพโคตรสวยอะไรก็เพิ่มมาด้วย
กูเห็น Assassin's Creed ภาคสาม remaster ยังแยกไม่ออกเลย
เออ นี่ฮอระเบิด
ถ้า gameplay เหมือนเดิมก็ไม่ต้องจำเป็นต้อง remaster ก็ได้มั้ง
ฮอสว่าง แค่ภาพมันสวยขึ้นเอาว่าไง
สวยขึ้นนิดเดียวเองไอ้เหี้ยแทบไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่เลยมั้งน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน โอ๊ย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 
โอ้ย กูก็เก่งเกินไอ้เหี้ย
โอ๊ยกิ้งเหรอ จริงอะไร เนี่ยจริงๆถ้ากูลงไปเตะต่อได้ไปแล้วฟิว
<laughs>
ใหญ่กูได้พวกคาตนะหรือเลื่อยนะเหี้ยกูจะเข้าไปชาร์จทุกคน
เฮ้ย show me the fly
โอ้โหปืนเหี้ย โอ้ปืนเหี้ยอะไรกูไม่ใช้อะไร
อ่า there you are
ไม่ใช่เวสเกอร์
<laughs> ยังติดมาจากภาคเก่า โอ้ยจะตาย
โอ๊ย
เอิร์ธหน้ากูแดงแล้ว
ฟิวมึงคุมดีๆดิ
คุมดีๆเฮียอะไร
เขินนะดิ
<laughs> กูเขินวองไอสัตว์เขินวองเขินวองเขินวอง
เขินใช่ไหมขอกูมาเถอะ เขินนี่
เขินวอง
เขินพ่อกูทำไมอ่ะนี่ระเบิด
มึงยิงไอ้เหี้ยหอตรงนั้นดิ
ยิงฮอด ดิ
กูยิงจนเรื่องจริงนะมันมันหมดมันหมดแม็กมึงควรระเบิดได้แล้วหอเนี่ย
ยิงอยู่ยิงอยู่
No, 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 no!
ไอ้เหี้ย
มันยอมแลกว่ะ เฮ้ยกู
ศักดิ์ศรีว่ะ
กูรอดอะไรโง่
นี่
เนี่ยรอดมึง
Well, shit.
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหเวลหนึ่งอยู่เลย
อ่ะก็อ่ะ
อัดร้านละ
อ่ะกูเข้าคุกเลยเว้ย
โอ้ย
We paid up this month.
Someone paid more.
เชี่ยอะไรเนี่ยนี่กูจ่ายไปแล้วเดือนเนี้ย
What happened?
ไอ้ที่มีคนจ่ายมาก็มึงอีก
Arrested.
No,
เหี้ยอะไรวะ
us. Burke's right.
เกิดเหี้ยอะไรขึ้นแล้ว เว้ย
We traded our digs for pussies.
โดนฉับไง
Seriously, <laughs> movie deals?
ว่าไอ้คือไอ้เชี่ย
Name used to mean something more than body spray and some ass-tasting energy drink.
Our brands were
แปลไม่ทันแปลไม่ทันแปลไม่ได้กูกล้ากูกล้า
It's always about the money, Mister
แบรนด์ของเราแม่งสร้างกันเยอะนะเว้ย
โอ้โห
เกี่ยวเหี้ยอะไร
Wishes to speak with you.
มันเกี่ยวกับเรื่องการค้าแต่
Just.
นั่นแหละพนักงานของเราที่จะคุยกับพวกคุณ
มันจะมาซ้อมเราเหรอเมื่อกี้
มันไม่เรียกเรียกเราไปคุย
You have any idea who you're fucking with here?
โยโซ
Of course.
ทำไมต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยวะ
A remarkable likeness.
หรอ
These visions are Viola and Kiki, and I am Philippe Laurent, chairman of a multinational organization called the Syndicate.
นี่เขาเทเลย
Never heard of it.
กูคือฟิลิปเป้เลน
Evidently not, or you would not have
ไม่เคยได้ยิน คนเหี้ยเลย
Perhaps you wonder why you are still breathing at this point.
Actually, I wonder why my foot's not up your ass at this point.
Like it or not, Mister Gatt, our organization is expanding into Stillwater. I am offering you the chance to leverage your assets.
องค์กรของเราได้ขยายไปทั่วในสตีลวอเตอร์ แล้วกูจะกำลังเสนอโอกาสที่มึงจะ
Continue to operate the same
สินทรัพย์
โห
อะไรอย่าง
ไอ้เหี้ยแค่น้อยนิด
Your monthly gross revenue.
That is before tax.
ประมาณว่าแก๊งเฮียนี่แม่งดีกว่า
Fuck.
เยอะกว่าเซนต์ก็คือแก๊งเรา
Belgium.
So make yourself a fucking waffle. We done here.
อะไรกูกูเบลเยีย
And I had so hoped to come to a rational business arrangement.
เอาว่าธุรกิจเนี่ยมันดีกว่าเยอะเลย นี่เจอแกะกูหน่อย แกะกูโหดด้วย
โอ้ย แทงเลยเหรอ
เอาไปเลยกระจกไอ้เหี้ย
What the hell's going on? Boss, you gotta bail. No, not without you.
อืม
What, there's like half a dozen guys.
มึงต้องหนีไปแล้วไม่ไม่ไม่ถ้าไม่มีมึงอะไม่
I can take them.
What about the plane?
I'll fly it back to...
คนนี้เนี่ยเดี๋ยวกูจัดการเอง
Johnny, you can't even
แล้วเครื่องบินล่ะ
stick. How you gonna
เดี๋ยวกูจะขับไปถึงสตีลวอเตอร์ให้ จอนนี่มึงขับไม่ได้มึงจะบิน
Cover the
จะเครื่องบินยังไง
Go. I got this.
ข้อมูลมึงปกป้องบอสไปซะเดี๋ยวกูจัดการเองไอ้เหี้ยหยิบไงหยิบหยิบโคตรง่ายว่าเราเป็นบอสนะครับ
เออ
ถ้าใครถ้าใครเคยเล่นภาคสองก็จะรู้
แต่กูไม่เคยเล่นเลยอะเราเราไปได้ไปตำแหน่งนี้มายังไงวะเออเล่าให้ฟังหน่อยดิ
Updated flight plan has us landing in Stillwater.
กูจำไม่ได้แล้วกูเล่นนานมากแล้ว
ภาคสองนี่โคตรเก่าเลยปะโคตรเก่าเลยอะ
เออเอ
I'd like to remind all passengers to remain
อ ชอนนี่ยังไม่อึมขนาดเนี้ยกูพูด เลย
the flight.
จอนนี่ยังไม่อึมขนาดนี้เหรอ
เออ
See some of our passengers are getting restless.
มันยังมันยัง แบบยังไงอยู่เลยอะ
Here's some relaxing music.
แห้งๆพวกผู้หญิงนั่นแหละเราได้ชื่อว่าชอนนี่นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ๊ย เออ
แล้วแล้วหน้าเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย
<laughs> มึงเห็นหน้ากูเลยเหรอ
มี มีมีมีปืนอ่ะ
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีปืนเหรอ
I wish I had a picture of this.
Yo, I'm opening the cargo bay doors. Find some chutes and
ขี้อะไร อ่ะ
it should be clear.
กูไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ายิงอย่ายิงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
You're gonna need more help than that, Frenchie.
ไปแล้วโอ้ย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 
Same thing.
เฮียอะไรอ่ะ
ทำไมต้องสั่นด้วยวะ นี่ อืม
Johnny, we're
จอนนี่พวกเราจะโดดแล้ว เอ้ย
Right on. I'll see you.
เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอที่สตีลเออ
Johnny?
จอนนี่
จอนนี่มันเป็นไรวะ
มันเหมือนจะโดนยิงมั้งเสียงปืนเมื่อกี้
ไอ้จอนนี่คนที่ใส่หน้ากากใช่ปะเอ้ยไม่ใช่ไอ้ที่ใส่แว่นใช่ปะ
เออที่มันเท่เมื่อกี้
มันเหมือนเป็นเพื่อนเราเลยวะใช่ไหม
เออมันเป็นเพื่อนเราแต่เราเป็นบอส
ในภาคสองมีปะ
หมีเป็นต้องไปเล่นว่าจำไม่ได้แล้วแล้วมึงใครเนี่ยเอาปีนข้างกู
ภาคสองมันเล่น โอ้ย
เฮียนี่เกาะกู
เออ แล้วแล้วภาคสองมันเล่นได้กี่คนอ่ะ
สองสองเหมือนกันนี่แหละ
ใช่เหรอกูไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเว้ย
เออ
เฮ้ยลองเล่นภาคสอง <laughs> แต่ว่าไม่หนุกว่ะหนุกไหมมันหนุกไหม
The Saints are
หนุกอยู่นะจริงๆอ่ะ
เท่าภาคนี้ปะ
ใช้ได้อยู่ อ่ากูว่าภาคภาคนี้หนุกหนุกกว่าเพราะกูชอบภาคภาคนี้เป็นภาคพิเศษ ชอบเป็นพิเศษไม่ใช่ชอบพิเศษ
กูบอกเลย เนี่ย ยิ่งกว่าซูเปอร์ฮีโร่อันดับที่หนึ่งอีกเนี่ย
เก่งเกินนี่เหี้ย
คือคือฮอก
ของคนระดับสองไอ้เหี้ย
<laughs> เมื่อไหร่กูจะตกถึงพื้นเนี่ย <laughs> ถ้าเป็นเรื่องถ้าเป็น
อะมึง มึงก็ดิ่งลงไปเลยเหี้ยไม่ต้องรอหรอกมึงดิ่งลงไปเลยก็ถึง
ถ้าเป็นถ้าเป็นเรื่องจริงนะกูกูตายตั้งแต่โดนชนกล่องแล้วอะ
ไม่มึงตายตั้งแต่มึงจะโดดแล้วจริงๆอะ
เออกู
ช็อกตายไปเลย
กูไม่ชอบไอ้เหี้ยกูความสูง ได้รับตัวได้แล้วอือ
เฮ้ยเหี้ย กูไม่คิดว่ามึงจะทันทำเวลาเนี่ยเอามาว่ามันทิ้งแล้วมันโดน
You think I...
มึงบอกว่ากูจะไม่ปล่อยผู้หญิงเออเดี๋ยวนะ
He's heading straight for us, so...
อ๋อเครื่องบินนั่นเหรอโอเคไม่ต้องกลัวไอ้เหี้ยเลย
Out.
แต่กูคิดว่าเครื่องบินนั้นน่าจะชนกูแล้วนะ
Time it right.
ไม่ต้องกลัวอะไรมึงมีแผนนะ
เครื่องบินมัน เครื่องบินมันกำลังดิ่งมาหาเราที่ว่า
อ๋อ ยีวินโดว์
Back.
ข้าไปดิบแล้วก็กระโดดกลับไปอีกครั้งอ๋อ พวกเราใช่ไหม
เอา
เฮ้ยเหี้ย
Steady now.
ปล่อยผู้หญิงอีกแล้ว
เงี้ยว
นี่ไง
อ่ะกูให้
กูจะรอดไหมเนี่ย
นิ่งเลย อ่ามานี่มึงอ่ะมานี่มีกระเป๋าอะไรมานี่
ไอ้เหี้ยพระเอกมึงก็บ้าเกินถ้าเกิดมันไม่มีกระเป๋าให้มึงจิบอ่ะทำไงอ่ะ
ขอยืมหน่อย นิ่งไงก็ตายไง
That could have gone worse.
กูไม่เจอศัตรูไหนเลยเนี่ยอ๋อ
มึงกด spacebar ดิ
ไอ้เหี้ยพวกนี้มึงบินไปกระลอกเลยสัตว์เดี๋ยว ก็เท่เกินดีอ่ะดูดูมันนั่งยิงดิ
เดี๋ยว
Good to be back in.
ไอ้ฟิวจะตายแล้วเว้ย
ไอ้บนฟ้า <laughs> บนฟ้าเรายิงกันอย่างนี้ได้จริงป่าวะ
ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยนี่ก็เกาะกูจังเลย
นี่ไงต่อยอื้ออื้อ
อืม อืมอืม
อื้อ ยิงซ้ำเอ้ยไงตายซะโง่
อ่ะ
ไข่มันยิงเหี้ยอะไร
How much shit was in that plane?
วะ
กูนี่แหละจะใครอ่ะ
โอ้โอ้
ชอบชอบชอบ
<laughs> กูเห็นพวกรถพวกนี้กลายเป็นถังแก๊สหมดแล้ววะคิดว่าไงวะ
ถังถังแก๊สอีกไอ้เหี้ย
ไอ้เอิร์ธหยุดยิงดิ
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
เสียงมันเข้า cutscene นี้
Right,
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
can't disagree there.
<laughs>
นี่สูบบุหรี่สักหน่อย
Gentlemen,
เอาละ สุภาพบุรุษทั้งหลายการต่อรองแม่ง
negotiations were successful.
ไม่สำเร็จ
Viola and Kiki will spread the word. Steelport belongs to the Syndicate, and the Saints are not welcome. Mister Killbane, gather your luchadores and bring me their leader's head.
พวกมึง เป็นที่อะไรกันเนี่ย
Mister Miller, hack into the Saints' accounts and leave them nothing.
ไอ้เหี้ยจริงๆบัญชีแม่งมีเงินนะเว้ยแต่แม่งโดนแฮ็กไปแล้วไอ้เหี้ย
เหลือร้อยบาทเอง
ร้อยดอลแม่งไม่เหลือเลย
แย่ยังวะ คือแท็กซี่ยังไม่ได้เลยเนี่ยร้อยดอลเนี่ย
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเว้ย